บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดนะครับผมหรือว่าสบายดีทุกทุกท่าน เอฟ ซี ตอนนี้ก็มาถึง ไทยแลนด์แดนสยามนะครับผม
ถึงประเทศไทยแล้ว
นะครับผม
ที่เหลือเราก็จะเก็บขยะในรถ
เราเคลียร์ขยะรถพยานก่อนนะครับผมเพราะว่าเรา น้ำมันเติมเติมครั้งเดียวครับวิ่งทั่วลาวเลย ประหยัดมากเนาะ
สุดยอด
เติมตั้งแต่มาครั้งเดียวเนาะ
มาก็ยังเหลือครึ่งเหมือนเดิม
เออ เหรอ
เออเข็มมันเสียหรือเปล่า
เออ ไม่เสียหรอกไม่เสียไม่เสีย
รุ่นนี้ยอมรับ
ผมว่ารถประหยัดจริงคันนี้
เห็นไหมนิสสันของไฟเก่าๆนะ
เออนะครับผม วิ่งทั่วลาวทั่วคำม่วนทั่วมหาชัย เอฟ ซี กลับมาเหมือนเดิม
แม่น่ะเราไป
ดีดีเยอะกว่าเดิมอีก
บ่แม่น
นี่ครับผม
อันนี้เบ้า เบ้า
นะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ผมลงคลิปไม่ได้เลยครับผมเพราะว่า
ข้างหน้ามันจะมีอย่างนั้นข้างหน้าไหน
รถพุทธอะ
ตัวอะไรพลาดละยึดตัวอะไรพลาดของเราจำแล้ว
แต่แน่แน่แน่มัน
ดูมาตู้เขาดูตู้แข่งตู้แข่ง
ตัวอะไรจูบเลย
ต้องวิ่งเหรอ
แน่แน่ติดเลย
ที่เด้
ตัวเต็มแล้ว
แน่ นี่ก็เห็นว่ามันว่าแค่ไหน
ใช่ไหม
นี่ไง
เดี๋ยวนี้
ที่ว่าอะไร
เดี๋ยวนี้ผมนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวโป๊
เดี๋ยวนี้ทำนี่โต
เจ้าเอาไว้ใส่
เอาจะรถหาตาหาบ่เห็นเลยฟ้าไปว่ะยันก็
ไป โอ้นี่
ที่แล้วก็ไปฝากกันแล้วฝากตามก็ หน่อยเรียกฝาก ว่า
นี่ละ ทองนายกออนซ่านะ
คุณก้อนเดือผ่านคนได้
แน่แน่แน่
rồiแต่ว่าจะเป็นรถตัวอะไรผ่านรถ
ครับผม
ไหม
คือรถนี่นะครับผมต้องเคลียร์ก่อนเดี๋ยวผมหาถุงเดี๋ยว
แน่แน่แน่
โป๊บ ในในของชาในใน
มองมองใจ
รีบเที่ยวแตก
เจเจนี่เจกี่นะ
นี่เลยเบิ่มเลย
แน่ไปตัวไหนเดิน
โดนโดนตัวรถกันเลยมือนะอะไรก็พอได้ใช้กันได้ยี่นะเดี๋ยว โอ้ยยิ้มตัวเลยพระก็เลยยี่เลย จับ
จับ
เออจับมือที่มาลัก
รถ
มันรัก
ฮะ
รถอยู่รถเลยนะ
ฮะตัวเป็นเกลียรถ
รถเป็นรถไหน
โยนหมอไอ้ตัวพร้อมรถที่นี่จะที่รถที่เด้อ โยนไปตัวนี้เลย เราไม่ซื้อกินอะไรเลย
ไป
เรื่องเด้
วุ้นเด็กเรื่อง
เยอะ
ของนี่ของไอ้เบยเจ้าบ่มีสังเกต
ของนายกออนซ่า ฮะไม่เอา กันหรอก
จะรถมาจะคอ
โดเจ้าให้ก็บ่ได้หัน
เออ
แมงอย่างนั้น
อ่ามีอ่าเมงเจอกับมีอ่าเจอเสา
จุ่มตรงนี้แม่อะไรพระล่ะ จอยเจ้าตั้มตัวเจ้าอะไรพระเอาบุกจับครับมีมาลักอ่ะ แล้วช่วยแค่รับบาสปอนดูแบบช่วยไป หัวพี่
เราดูนี่เหรอ
ก็มาจากไหนก็มา
เออ คนยาก
Bapak coba coba gemuk ada. Ayo sok.
อากี้อ่าอ่ามุดรถอ่าญาทานเด้อ
ครับผม
ขอบคุณครับ
โอเคครับผมสวัสดีวันหน้าเจอกันใหม่ ทับใจเสียเหลือเกิน ฮ่าฮ่า วิว
เดี๋ยววันหน้าวันหน้าเนี่ย
เนี่ย
หน้าเราติด
โอ้ยคนไหนพลาดไป
วันหน้าเราติดแล้ว
โอเคเจอกันเจอกัน ครับผม นี่นะครับผมก็ทีมงานทีมงานนะอาจารย์ก็ไว้อาจารย์ครับ
ครับครับครับ
ครับผมครับผมครับ ครับผม
ครับสวัสดีครับ
นะครับผมก็ถึงบ้านนะครับถึงบ้านเกิด
แล้วก็
นะครับผม นำลากันครับผมก็
สวัสดีครับ
<coughs> โอเคครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมรอครับรอสวัสดีครับ